บ้าน 17 ล้านที่ขายยังไงก็ขายไม่ได้ วันนี้มีกรณีศึกษากรณีหนึ่งนะครับ เป็นเคสจริงมาเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับช่อง Real Estate Pro นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเคสจริงๆนะครับที่เกิดขึ้นจริง ๆ และยังขายบ้านหลังนี้ไม่ได้เลยครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านมูลค่า 17 ล้านนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ซึ่งเจ้าของเองปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่อาศัยบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว ก็เลยต้องการประกาศขายบ้านหลังนี้นะครับ เหมือนที่เจ้าของบ้านทุกๆคนรู้สึกนะครับ เราไม่อยากเซ็นสัญญาแต่งตั้งนายหน้าเลยสักคนเดียวนะครับ ก็อยากประกาศขายให้ใครต้องการขายเนี่ยก็ขายทรัพย์นี้ได้หมดเลย เขาก็เลยเอาทรัพย์นี้ไปประกาศขายนะครับในกลุ่มปิดของโซเชียลมีเดียชื่อดัง ซึ่งเพิ่งน่าจะเดาออกนะเว็บอะไรนะครับ และเขาก็เอาข้อมูลบ้านนะครับไปใส่ไว้นะครับ แล้วก็รูปต่างๆที่ถ่ายที่บ้านเนี่ยไปโพสต์ไว้นะครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับก็มีนายหน้าติดต่อเข้าไปเยอะแยะมากนะครับ และเอาบ้านหลังนี้ไปประกาศขายตามที่เขาต้องการจริงๆครับ แต่สิ่งที่เจอเป็นอย่างนี้ครับ หลังจากที่หาข้อมูลบ้านหลังนี้นะครับ ปรากฏว่าแค่ในเว็บเว็บเดียวนะครับเจอโพสต์ของบ้านหลังนี้ประมาณ 60 โพสต์ด้วยกันครับ นี่แค่เว็บเดียวนะครับแถมที่สำคัญนะครับแต่ละโพสต์ราคาก็ไม่เท่ากันด้วยครับ มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าของบ้านประกาศ 17 ใช่ไหมครับ บางโพสต์ประกาศต่ำกว่าเจ้าของบ้านอยู่ที่ 16 ล้านนะครับ แต่บางโพสต์กระโดดไปที่ 19 บางโพสต์กระโดดเป็นที่ 20 ล้านด้วยกันครับ ในกรณีเขาตั้งราคาถูกกว่าเจ้าของบ้านนะครับ นายหน้าเองนะครับก็คาดหวังว่าราคาเนี่ยเป็นตัวดึงให้ลูกค้าเข้ามานะครับ พอได้ลูกค้ามาแล้วก็จะไปเจรจากับเจ้าของบ้านภายหลังอีกทีครับแต่ในทางกลับกันนะครับ หลายๆคนเอาราคาไปบวกเพิ่มนะครับจาก 17 ล้านบวกเป็น 18 19 20 ล้านด้วยกันนะครับ เนื่องจากไม่ได้มีการเซ็นสัญญานะครับ จะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้นะ จะถูกกว่าหรือสูงกว่าก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับจะแตกต่างจากการแต่งตั้งนายหน้านะครับ เพราะในการแต่งตั้งนายหน้าจะต้องเซ็นสัญญาไปเลยว่าเจ้าของบ้านยินดีขายทรัพย์ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ นายหน้าเองไม่มีสิทธิ์ขายสูงกว่าหรือต่ำกว่าราคาทรัพย์นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเป็นการเซ็นสัญญานะครับราคาที่เจ้าของบ้านจะได้ก็จะเป็นราคาทรัพย์ตามที่เซ็นในสัญญาครับ นอกจากจะมีการเจรจาต่อรองและเจ้าของบ้านยินยอมที่จะขายครับ ซึ่งเป็นสิทธิ์ของเจ้าของบ้านที่สามารถตัดสินใจได้ในภายหลังครับ จะเห็นว่าแตกต่างจากการไม่เซ็นสัญญานะครับ ซึ่งทำให้ราคาของทรัพย์เนี่ยสวิงมากในการโพสต์ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นเคสหลอกล่อลูกค้ามาด้วยราคาที่ถูกกว่าทรัพย์จริง แล้วมาหักคอเจ้าของบ้านภายหลัง อย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับ คราวนี้เรามาดูในมุมของคนซื้อกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนซื้อนะครับต้องการซื้อบ้านหลังนี้ แล้วก็ search ไปนะครับ ปรากฏว่าแค่เว็บเดียวเจอโพสต์ของบ้านหลังนี้60กว่าโพสต์ด้วยกัน แถมแต่ละโพสต์ราคาไม่เท่ากัน ต้องถามว่าเพื่อนๆในฐานะคนซื้อรู้สึกยังไงครับแน่ๆนะครับพอ search เจอเยอะขนาดนี้แค่เว็บเดียวนะครับก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยทรัพย์นี้เป็นปัญหาหรือเปล่านะครับทำไมโพสต์เยอะขนาดนี้ต้องการขายมากขนาดนี้ แถมราคาแต่ละหลังก็ไม่เท่ากันอีกต่างหากนะครับทำให้เพื่อนๆเองในฐานะคนซื้อก็เกิดความไม่มั่นใจในทรัพย์นี้ครับและแถมปัญหาที่ตามมานะครับเจ้าของบ้านต้องวุ่นวายกับการรับโทรศัพท์จากนายหน้ากว่า 60 คนที่เอาทรัพย์ไปโพสต์นะครับในกรณีที่เขามีลูกค้าเข้าใหม่ด้วยครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยถูกไหมครับคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับเจ้าของทรัพย์ที่ต้องการขายทรัพย์นะครับควรแต่งตั้งนายหน้าเพื่อเป็นเลขาในห้องดูแลเรื่องทรัพย์นั้นๆแทนตัวเองครับจะได้ไม่ต้องวุ่นวายแล้วก็ราคาเหวี่ยงขนาดนี้ครับซึ่งสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในคลิปข้างบนนี้ครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจนะครับแล้วฝากกด subscribe ช่องให้หน่อยนะครับและถ้าใครต้องการให้ฟุกช่วยวิเคราะห์ราคานะครับช่วยทำการตลาดบ้านที่ต้องการขายให้นะครับก็สามารถทัก inbox นะครับหรือโทรมาในเบอร์ใต้คลิปนี้ได้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ